Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า สวัสดีปีใหม่ไทย วันนี้วันที่ 15 เมษายนนะคะ ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างนะคะ ส่วนบูมบูมทำงานทุกวันนะคะ วันนี้วันที่ 15บูมก็จะทำงานกัน แต่ว่าทำตอนเย็น เดี๋ยวถ่ายคลิปตัดคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง ซึ่งวันนี้เราก็จะชิวๆกันหน่อย โดยการที่ว่าบูมจะมา react MV เพลงธาตุทองซาวด์เพราะว่าเราทำ react กับ recap ไม่ว่าจะเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปเนี้ยบูมจะทำในคลิปเดียวก็คือเป็นการ react ล้วนๆ แล้วก็มี recap เบาๆ พูดถึง MV เล็กน้อยแค่นั้นนะคะ ขอชิวๆหน่อยเนาะ สงกรานต์ปีนี้ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ เล่นน้ำก็ระวังกันด้วยนะ heat stroke เพราะยิ่งอากาศร้อนแล้วเราไปอาบไปเล่นน้ำเย็นๆอะไรเงี้ยมันทำให้เกิดภายในมันแปรปรวนได้นะคะยังไงก็ระวังด้วยนะคะบูมอะบูมจำได้บูมไปทำงานตอนกลางวันวันที่ 12 ที่ผ่านมา คือบูมเดินขบวนกลางแดดบูมร้อนมากหน้าบูมหงิกแล้วอะคือคนที่ดีลงานบูมอะบอกอีกแบบหนึ่งไงพอไปถึงหน้างานมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมันไม่ตรงอะบูมก็รู้สึกว่าหน้าบูมหงิกแล้วบูมไม่โอเคแล้วพี่คนที่หางานก็บอกพี่ขอโทษพี่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้จริงๆก็ปีใหม่นี้ขอให้หน่อยมีความสุขม่วนอกม่วนใจกันทั่วนั้นนะคะเพลงนี้เรามา react MV ธาตุทองซาวกันดีกว่าค่ะเพราะทุกผับทุกที่ไม่มีที่ไหนไม่เปิดนะคะเพลงนี้ธาตุทองซาวแล้วยิ่ง MV มาเป็น Talk of the Town มากกว่าเดิมอีกไปฟังกันเลยค่ะไปดูกันเลยไปดู MV กัน ว้าวเซ็กซี่
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
แฮร์รี่
พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอก
เด็กวัดจริง เสื้อ youngohm เฟี้ยวอ่ะ
ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้ปะกูนั่งมองดาว
เสือหมอบไง
ถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน
<laughs>
และกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มาฟังเพื่อนละกูลดแรงศาสตร์แม่งซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขาบอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดปองสั้นกันจัดปองสั้นกันจัดนะสวยกันนะอีสัตว์
เลิศ นี่ ชอบอะชอบ
เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนเนี้ยมันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ๋อทุกแผ่นดินได้เป็นสาวเพราะกูแม่กิดลาวไปให้มึงได้ยินอ๋อและเนี่ยคือเสียงจากเด็กวัดเสียงนี้บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดโอเคเด็กธรรมดาเพราะกูไม่ได้เก่งนะแต่ไม่ยอมแพ้ไอ้สัตว์เพราะกูไม่ค่อยจะเก่งนักว่ากี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาเป็นสเกิร์ต่อีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่
เฮ้ยนี่ นี โคตรชอบ
work ไอ้แม่ตะมอต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมีอะโซเฮอโซเฮอ
สีชมพู
วันวันไม่เรียนตะภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาหลังมือ เอ้าใส่ตื้อตึ๊ดเลยไม่ต้องยื้อเอาไว้คลึกเอาไว้คลื่นไหวหนีใจมันต้องมาก่อน
อันนี้ทำอะไร
ไม่ต้องหยุดผมหรอกเพราะผมมันตัวจี๊ด
อ๋อสปา สปาปา
Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่
งามอย่างไทย
แบบนี้ต้องชนแก้ว
โอ้ยอันนี้
ส้มโอ
เดี๋ยวนะ
ส้มโอจะเอายังไง น้องฝ้ายยังไงก็ได้ส่วนน้องชมพู่อู้หูอยากได้อยากได้อยากได้แบบ เนี้ยอยากได้บกขาวแบบเนี้ยอยากได้ ปากแดงแบบเนี้ยอยากได้
เทวดาธาตุทอง
ยิ่งขาวยิ่งยาวยิ่งได้นุ่งสั้นยิ่งชอบแบบเนี้ยอยาก
This is the sound from Thailand ถ้าไม่ใช่กูถ้าไม่ใช่กูจะเป็นใครแทนอ้ออ้ออ้อ
วัยรุ่นสร้างตัว
This is the sound from Thailand ถ้ามึงไม่เคยฟังมึงก็ฟังให้ดีเย็ดแม่ถ้าไม่ฟังเดี๋ยวโดนกูเช็คแน่ให้มึงพิมพ์มากไปเดี๋ยวนิ้วก็เคล็ดแย่แต่บนคอกูเนี่ยเป็นเพชรแน่อะไรที่มันไม่ถูกกับพวกเราไอ้เลสแก้ดิใครไม่เกี่ยวก็อย่าเสือกไอ้เย็ดแม่นี่เพื่อนเพื่อนละกูรถแรงสาดมึงซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขาบอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดโปรงสั้นกันจัดโปรงสั้นกันจัดมาสวยกันนะอีสัตว์
นี่คือความไทยมีทุกอย่างแล้วนะประเทศไทย อ๋อมีมวยด้วย
Never seen her before. Show outfit, pretty girl on the floor. แต่เล็กจนโตแต่มันต่อตะโกเด็กโซนพวกกูขึ้นไปโชว์
เออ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 
Underground shit กู turn pro พวกกูยกล้อซิงเทอร์โบน้องสาวอยากจะใจแลกใจถูกใจพี่ขอเบอร์ห้องแมวเบอร์โทรผู้เคี่ยวกันเองไม่ต้องมีใครสอน
คนเนี้ยคนขวางหน้าอะไรเนี่ย อ่ะ
rap ลงสนามไม่ตัวกูเป็นคนสอนแยบมีแต่เพื่อนเท่านั้นที่รู้ว่ากูลำบาก
กูจะไม่ให้เพื่อนกู broke อีกเป็นอันขาดที่ที่พวกกูตรงก็ไม่ได้สะดวกสบายมากแต่ก็ทำให้พวกกูโตขึ้นมาและกลายเป็นชายชาติจำไว้ให้ดีไม่สำคัญว่ามึงจะเกิดที่ไหนจงเป็นได้เหมือนต้นไม้ที่บ้านจะเกิดในศพที่ใต้ซากแม่คิดเอาเปรียบแล้วพวกกูให้เกียรติต่างชาติต่างศาสตร์แต่กูไม่เปลี่ยนต่างสีต่างเนื้อต่างฐานะต่างวันนะต่างกันนะแต่กูไม่เบียนและกูไม่เบียดชีวิตมันีต้องผสมผสานปะปนมีทั้งขมทั้งหวานมึงอย่าร้อยใครมาส่งมาสารจะส่งวิญญาณหรือจะส่งสังขารหรือว่าจะทำให้มันเป็นคู่ขนาน
มีความแปรแถว อ่ะอ่ะ เยเอิร์ก ไอแคร์ เฉลิมศร อุ้ยชอบชุด
Let's get it man
ฮิวีฮิวี
อ๋อฮะอีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่
ว้าว
work ไอแมตมอต้นมันคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมี
ความปอมปอม
so her so her
โอ้ ตึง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  ชอบ เลิศ เลิศโอเคทุกคนค่ะจบไปแล้วนะคะอันนี้มันก็จะต่อยาวไปเลยนะอย่างที่บอกอันเนี้ยประเทศไทยนี่คือมีทุกอย่างในนี้เลยนะมันคือของไทยล้วนๆไม่ว่าจะรถไม่ว่าจะต่อยมวยกันที่ไม่ใช่บนเวทีมีความเชียร์ปอมๆแล้วก็มีพินอีสานที่เข้ามานะคะเพื่อบ่งบอกความเป็นไทยวัฒนธรรมไทยการที่มีดนตรีอีสานเข้ามาดนตรีไทยดนตรีเหนือดนตรีใต้เข้ามาอุ้ยมันม่วนมัน enjoy เพราะบ้านทั่วเมืองดังใช่ไหมตอนนี้ทุกที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่มีที่ไหนไม่เปิดเพลง youngohm เพลงธาตุทองซาวด์นี่คือที่สุดจริงๆแล้วตอนเริ่มโย่และนี่คือเสียงเจ็ดเด็ดวัดใช่ไหมคะก็คือเป็นแพรรี่มาเองแบบโย่อย่างนี้ใช่ปะอันนี้ผมคิดเองนะเขามาจากวัดจริงๆก็คือเคยเป็นเด็กวัดมาก่อนเคยบวชมาก่อนนี้หรือเปล่ามีความมอเตอร์ไซค์ feel แวนสกอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เขาตีแผ่ประมาณนี้นะคะก็คือขับรถกันไปกันมาในถนนท้องถนนแล้วก็เสื้อyoungohmเทพสีสันมากเจ็บจี๊ดโอ้โหเธอเจ็บจี๊ดฟันกิล ทองใช่ไหมคะแต่คนหนึ่งจะเป็นก๊อปปี้ youngohm ซึ่งก๊อปปี้ youngohm เหมือนมากและท่าเต้นของ youngohm อ่ะอย่างเงี้ยท่าเนี้ยดื้อๆอย่างเงี้ยก็คือเป็นทุกผับเปิดเพลงนี้ขึ้นมาท่านี้ก็คือต้องมาแล้วก็ท่านี้อย่างเงี้ยมันเป็นเหมือน signature ของเพลงไปเลยเนาะแล้วก็ควงกระบองไฟเหมือนจะถ่ายแถวสาทรบ้าบูมเคยไปจอดรถที่นั่นจำได้เพราะมันเป็นตึกร้างใช่ไหมเป็นโรงแรมเก่าตึกร้างใหญ่มากก็จังหวะที่อีกี้มาค่ะหลินมาชนดคือตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นใครแต่พอเขาแบบออกค่ะเฮ้ยเป็นหลินอะไรเงี้ยโอ้โหแต่ละอย่างที่หลินใส่อะแพงๆทั้งนั้นเลยนะคะคือสำหรับบูมจะเป็นเหมือนเน็ตไอดอลยุคไฮไฟอะที่ผมแบบนั้นอะทุกคนเขาลงกันเต็มเลยใช่ไหมมีช่วงหนึ่งที่บอกพออีกี้เป็นสกอยปุ๊บทุกคนเอารูปทรงนั้นมาบูมก็มีเหมือนกันนะอยู่ตรงไหนแล้วแต่บูมหารูปบูมไม่เจอจะมีตอนป.ตรีแต่ตอนมัธยมหาไม่ค่อยเจอแล้วรูปอะก็เลยไม่ได้เอามาลงนะคะแต่บูมเจอรูปตอนเนี้ยตา big eye ใส่ตัวโตท่อมีรอยท่อมีอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่นะบูม <laughs> รอยท่อไม่ใช่เพราะบูมขับรถแล้วไปโดนเองคือไม่ได้เป็นสกอยหรืออะไรตอนนั้นนะเด็กต่างจังหวัดขับมอเตอร์ไซค์กันตลอดอยู่แล้วอะใช่ปะเสื้อแต่ละตัวของลินนะสีชมพูเนี่ยหลายบาทเหมือนกันแว่นที่ใส่เนี่ยบูมจำได้ว่า17,000ตัวข้างล่างเนี่ยหมื่นกว่ามั้งทั้งรวมๆเนี่ยเขาเรียกกันว่าสกอยมีระดับนะคะไม่เบานะคะอีกี้อะไรเงี้ยมีความสปาปาตอนที่ อยู่กับโซโนโฟเนาะสปาเท้าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เหมือนกับบูมที่สุดในเรื่องนี้ใส่ชุดไทยค่ะว้ายแบบ Welcome to Thailand แต่งตัวเรียบร้อยทุกคนอาจจะคิดใช่ไหมว่าเด็กนาฏศิลป์เรียบร้อยมีความเป็นไทยแหละโอเคแล้วก็รู้ว่ารักวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพอแบบไปเที่ยวหรือไปจังหวะชีวิตปกติในเด็กนาฏศิลป์ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยค่ะเวลาบูมไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่จัดเต็มมากจัดเต็มนี่หมายถึงเต้นเต้นตลอดเวลาเต้นไม่หยุดเต้นไม่ปกติเมาน้ำเปล่าบูมเป็นคนไม่กินแอลกอฮอล์อยู่แล้วใช่ปะจะเมาน้ำเปล่าเพื่อนบูมก็จะคือเมาน้ำเปล่าอยู่แล้วถ้าใครที่ตาม IG หรือ Facebook เนี่ยจะรู้ว่าบูมเต้นไม่ปกตินะคะนั่นแหละนั่นคือเหมือนจริงคือเหมือนคิดว่าจะเรียบร้อยแต่ที่จริงคือมันก็ไม่เรียบร้อยค่ะคือคนเรามันก็มีหลายด้านนะเนาะนี่แหละค่ะนี่คือบูมบอกเหมือนบูมสุดเนาะบูมชอบแล้วก็มีพินนะดนตรีอีสานที่บอกแล้วก็มีเชียร์ปอมปอม lead นะคะเขาเรียกว่าอะไรโชว์ skill มีเชียร์ลีดเดอร์มาประเทศไทยก็ไม่ได้เป็นรองใครแล้วก็มีชุดชมพูแก๊งฮิวีชุดชมพู youngohm ใส่สีชมพูใช่ปะตัวเอลิแบ็กเนาะแล้วก็มิกเฉลิมศรีเอแคร์จือปากแล้วก็เยเอิร์กอิสมาลุอ้วนนะบูมชอบมากเหลือนันนิสานะเนี่ยไม่มีนะเขาก็อยู่ท่าทองกันหมดเลยปะหรือยังไงมีเวทีมวยอย่างเงี้ยโอเคเรา recap กันประมาณนี้แล้วกันเนาะเราได้ฟังเพลงกันแล้วแล้วก็บูมก็เชื่อว่าเพลงนี้ก็ยังอยู่อีกยาวๆนะคะไม่ใช่แค่ช่วงสงกรานต์แน่นอนนะคะวันนี้ใครจะไปเที่ยวไหนก็ดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะส่วนบูมก็จะเดี๋ยวก็จะไปต่อนะคะนี่ไม่เคยเลย react MV เลยนะเนี่ยมา react MV ครั้งแรกกันเนี่ยโอเคค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ